สวัสดีครับ ผมชื่อนายดรุณโชคประสานชัยครับ ชื่อเล่นชื่อ A ครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ ประสบการณ์ทำงานทางด้านกราฟิก ประมาณ 10 ปีครับ เริ่มจากปีแรกก็คือ ทำงานที่โรงพิมพ์ 4 ปี 4 ปีครึ่งหลังทำงาน เป็นกราฟิกเกี่ยวกับ marketing ครับ แล้วอีก 4 ปีครึ่งก็ทำงานด้าน communication ครับผม ส่วนงาน กีฬาที่ชื่นชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กก็ จะเป็นนักกีฬาเทควันโดครับ ปัจจุบันนี้ คุณวุฒิสายดำขั้น 4 ครับ เปิดสอนโรงเรียนเล็กๆ เป็นของตัวเอง สอนเด็กในหมู่บ้าน เพื่อให้น้องๆเป็นกีฬาอันนี้สืบต่อไปครับ เข้ามา อยู่แผนก กราฟิก และนิทรรศการที่บัณฑิต มอบหมายทำงานเกี่ยวกับ งานด้าน production ตัดสติกเกอร์ ตัดโฟม รวมไปถึงการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ในด้าน production ครับ ยังไงผมขอฝากเนื้อฝากตัวในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ